มดดำคชาภาหลุดปากซัดแรงเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแฉชัดๆรายได้ ยูทูบ จากกรณีปมร้อนดราม่าที่เกิดขึ้นเลยล่ะค่ะสำหรับกรณีของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ออกมาโต้กลับเพจ Facebook เพจหนึ่งนะคะโพสต์แฉว่าไม่แบ่งผลประโยชน์ให้นักร้องชายตามที่ตกลงกันไว้โดยเจนนี่ก็ระบุว่ามีการจ่ายเงินไปแล้วจำนวน หนึ่งหมื่น บาทก่อนถ่ายทำ เอ็ม วี ต่อมาพ่อของนักร้องชายได้โทรมาทวงถามส่วนแบ่งจากยอดวิวใน ยูทูบ เจ็ดสิบ สามสิบ ทั้งที่ไม่ได้ตกลงกันไว้แต่ตอนเพลงดังใหม่ๆได้โอนไปให้อีกจำนวน สองหมื่น บาท ปรากฏว่าทางนักร้องชายก็ได้โอนเงินคืนเนื่องจากไม่สบายใจล่าสุดค่ะมดดำคชาภาดีเจบุโกะและเอมมี่มรกตก็ได้เล่าในรายการแฉนะคะซึ่งมดดำก็เปิดประเด็นแรงมากเลยล่ะค่ะว่าเจนนี่จะไม่สวยถ้าเจนนี่ไม่ปากดีทั้งนี้ เอ็ม วี เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวมียอดทั้งหมด สามร้อยสี่สิบแปด ล้านวิวคิดเป็นเงินทั้งหมดออกมาน่าจะได้เงินประมาณ สามจุดห้า ล้านบาทแต่ตามที่น้องก้าวออกมาแฉคือตอนแรกมีสัญญาใจว่าเจนนี่จะแบ่งเงินค่าเพลงให้ เจ็ดสิบ สามสิบ แต่เมื่อเพลงนี้ดังขึ้นมามียอดวิวเยอะกลับกลายเป็นเจนนี่บอกว่าเพลงนี้คือเพลงของลิลลี่ไม่ใช่เพลงของเจนนี่ เมื่อเพลงถึงหลักสิบล้านวิวแต่เงินที่ตกลงกันไว้ เจ็ดสิบ สามสิบ ไม่ได้ให้ทำให้พ่อของก้าวได้โทรไปติดตามทวงเงินได้ถามว่ายอดวิวได้ขนาดนี้แล้วจะไม่แบ่งเงินให้หน่อยหรอโดยไม่ได้อ้างถึงเรื่องส่วนแบ่ง เจ็ดสิบ สามสิบ แต่กลายเป็นเจนนี่มาถามว่าจะเอาเท่าไหร่และเจนนี่ก็โอนเงินให้พ่อ สองหมื่น พร้อมกับเอาเรื่องนี้มาแฉจนทำให้ทัวร์ไปลงพ่อน้องก้าวหาว่าทำไมพ่อไปทวงเงินจนน้องก้าวเองก็ไม่ยอมที่คนมาด่าพ่อและโอนเงินคืน สองหมื่น นอกจากนี้ก็ยังมีคลิปของเจนนี่ที่ไปเล่นคอนเสิร์ตที่หนึ่งจากนั้นจึงเอากระดาษทิชชู่เช็ดเป้าผู้ชายแล้วโยนทิชชู่อันนั้นลงไปให้คนดูจนมดดำหลุดออกมาว่านางก็ จุดจุดจุดอยู่นะบางทีน่ะนางก็แอบจุดจุดจุด บอนอยู่นะอย่างไรก็ตามแหละค่ะทางสาวเจนนี่จะออกมาแถลงข่าวในวันที่ สี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะที่ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นพร้อมกับเชิญสื่อมาพร้อมๆกันเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่างานนี้นะคะเป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนแรงมากๆในโลกออนไลน์เลยล่ะค่ะเอาเป็นว่าถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ